หนองป่าพง
วัดหนองป่าพงเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
โอ้ย ไม่รู้ประวัติเลย
คร่าวๆแบบไม่ใช่ประวัติแบบคือลักษณะของวัดนี้มีอะไรเป็นพิเศษ
เป็นวัดสายปฏิบัติของหลวงปู่ชา ที่ องค์ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์พระราชกุมารีเสด็จมาเป็น ศิษย์อุปถากของหลวงปู่ นะครับเป็น วัดสายปฏิบัติที่มีจารีตงดงามแล้วก็รักษาป่ารักษา ความเป็นธรรมชาติของป่า
ป่าจริงๆมีแต่ป่าเลยนะนี่
เอาไว้ได้ ครับผม
อันนี้คืออ้อมนะลองอ้อมดูมีอะไรอ้อม
อ้อมครับอ้อม ครับ
มันมีอะไร อันนี้ไก่เสด็จนี่
ก็ต้องชมแหละครับ นี่ก็ไก่วัดแหละครับ
ขนสวยอยู่นะไก่
พิพิธภัณฑ์อยู่ข้างในจะไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อนไหมครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์แบบไหนอะไรยังไง
พิพิธภัณฑ์เครื่อง อัฐบริขารของหลวงปู่ครับ
หลวงปู่ชา
ครับ
โด่งดังในด้าน
ในด้านสายปฏิบัติ สายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ลูกศิษย์ใช่ไหม
ครับผม
ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น
พระโพธิญาณเถระ
หลวงปู่มั่น
ชาสุภัทโท
ส่วนใหญ่ก็คงรู้จักเนาะหลวงปู่มั่น นะครับ
หลวงปู่ชาก็รู้จัก เป็นพระ
ผม
ที่เป็นสายปฏิบัติที่มีชื่
ก็เพิ่งรู้จักครั้งแรก
อใน ของภาคอีสาน ขออนุญาตนะครับเข้าไปข้างในต้อง
เดี๋ยวไปดูข้างใน
สงบ เสียงนิดหนึ่งครับ
ใช้เสียงเบาๆโอเคครับ มี QR code ด้วย เว็บไซต์ ไปทางไหนอ๋อนี่ไง หอยมือเสือ ใหญ่มากเลย หอยมือเสือนะครับ มาจากทะเลอันดามัน ใหญ่อะ ใหญ่มาก กระเวียนแผ่นไม้กระเวียนแก่นไม้พยุง รอยมือรอยเท้า เหมือนตัวเลขได้ไหม เหมือนจะเห็นเลขนะ ดูที่มือ เหมือนเห็นเลขนะครับ เอาเห็นเลขนะ เป็นรอยมือรอยเท้าของจริงนะครับ นะ เมื่อปี 2534 นะ อยากรู้ทำไมสะสมหอยเยอะจัง ปะการัง สตาฟเต่าไว้ด้วย โอวาทธรรมนะครับ หลวงพ่อชา วัด หนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ การนั่งสมาธิ นั่งให้ตัวเองตรงนั่งให้ตัวตรงอย่างงอหน้า มากเกินไป อย่าก้มหน้ามากเกินไป เอาขนาดพอดีเหมือนพระพุทธรูปนั่นแหละ มันจึงสว่าง สวัยดี ครั้นจะเปลี่ยนอิริยาบถ ก็ให้อดทนจนขีดสุดท้ายเสียก่อน ปวดก็ให้มันปวดไป อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยน อย่าคิดว่าบ้า ไม่ไหวแล้ว พักก่อนเถอะนา อดทนมัน จนปวดถึงขนาด ก่อน พอมันถึงขนาดนั้นแล้วก็ให้ทนต่อไปอีก ทนต่อไปต่อไป จนมันไม่มีแก่ใจ ว่าจะ ไม่มีแก่ใจจะว่าพุทโธ เมื่อไม่ว่าพุทโธ ก็เอาตรงที่มันเจ็บนั่นแหละมาแทนอุ๊ยเจ็บ เจ็บแท้ๆหนอ เอาเจ็บนั้นมาเป็นอารมณ์แทน พุทโธก็ได้ กำหนดให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆนั่งไปเรื่อยๆดูสิว่ามันจะปวด จนถึงขีดสุด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น พระพุทธเจ้าท่านว่า มันเจ็บเอง มันก็หายเอง ให้มันตายไปก็อย่าเลิก บางครั้ง มันเหงื่อแตกเม็ดโป้งๆ เม็ดเท่าข้าวโพด ไหลย้อยมา ตามอก ถ้าครั้น ทำจนมันได้ ข้ามเวทนาอันหนึ่งแล้ว มันก็จะรู้เรื่องเท่านั้นแหละ ให้ค่อยทำไปเรื่อยๆอย่าเร่งรัดตัวเอง เกินไป นะครับคือโอวาทธรรมของหลวงพ่อชา แห่ง วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้บนชั้น2นะครับ ต่อด้วยชั้น 3 รอยพระพุทธบาทจำลอง ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งเนาะ พระโพธิญาณ เถระ อ่านยากมาก เกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2461 ละสังขาร 16 มกราคม 2535
ก็คือพระพุทธกิจ หลวงปู่เสาร์ อัตตสีโล
ก็พระนักปฏิบัตินะครับด้านบนก็จะเป็นอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ก็มี หลวงปู่ทองรัตน์ หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่กินรี ซึ่งเป็น อาจารย์ที่โด่งดังนะครับหลายๆท่าน ก็คงรู้จักนะครับ ไปละ ลงละ เอาละ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ชานะครับ นะก็มี เรื่องราวประวัติความเป็นมานะครับ แล้วก็มีการสะสมนะครับ สัตว์ทะเลนะซึ่งมี ลูกศิษย์ผู้ใจบุญนะครับนำมาถวายนะครับให้เก็บสะสมนะมีหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะครับอ่ะ สำหรับ นักเสี่ยงโชคนะครับก็ มีนะครับมี ตัวเลขเด็ดๆที่ฝ่ามือฝ่าเท้าท่านนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตาใครดี นะครับบุญวาสนาใคร มี ก็ อาจจะถูกได้นะครับอ่ะ เราอาจจะเห็นคนละตัวนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีครับ